I'm so happy 'cause today found my friends are in my head. I'm so
ว่าวันนี้นะมีร้านนายเอกจากสวายเรียงนะมือหนึ่งในโคราชเลยก็ว่าได้นะ ในการตัดผมชายนะครับ
Sunday morning is every day for all I care. And I'm not scared. Light my candles.
ทรงแปลกๆทรงแปลกๆช่างก็แปลกมาแรงแล้วยังจะสั่งทรงแปลกอีก
ของผมนี่ตัดแบบสไตล์แบบ vintage style นะครับ เป็น barber shop ครับ ร้านผมตัดสไตล์ barber shop พวก rockabilly พวก vintage style ครับ เกี่ยวกับพวกช่างผู้ชายเป็นร้านสุภาพบุรุษครับ เกี่ยวกับสุภาพบุรุษโดยเฉพาะเลยเราบริเป็นว่าว่าสไตล์ของอังกฤษหรือว่าจะเป็นของอเมริกันตัดได้หมดทุกแนวครับ
ระดับอาจารย์เลยนะครับพี่บอล
Sunday morning is every day for all I care. And I'm not scared. Light my candles in our days, 'cause I found God.
อันนี้เราจะเป็นจะเป็นสไตล์แบบว่า undercut ครับ undercut ผสมซอยกับปัตเตอร์เลียน เป็นงานเป็นงานปัจจุบัน งานงานฮิตงานฮิต undercut undercut ครับ undercut
ก็ดีครับตัดตัดละเอียดดีครับ ก็ดีครับเป็นเป็นเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ให้คนคนที่มาใช้บริการได้ได้ร่วมง่าย
ดีค่ะ สนุกอยากให้มีเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณ มากๆเลยค่ะ ที่จัดงานแบบนี้ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ ก็ดีครับ มีจัดบ่อยๆอย่างนี้ก็ประหยัดเงินได้ดี ช่วงนี้ผมก็ขาดขาดเงินครับ พอดีอยากตัดที่ก็ตัดฟรีเป็นโอกาสที่ดีของผมเลยครับ สาวสาวกรี๊ดเลยครับ